โอ้สวัสดีครับ เราอยู่กับรถซิ่ง คลอง8อีกแล้วครับอยู่กับลุงเตี้ยครับ เดี๋ยวเราจะไป ซิ่งกันอีกสักรอบดู วันนั้นมากับช่างเอี่ยวครับวันนี้มากับ เอ็กนับซิ่ง โอ้ <laughs> บอกเลยว่า ต้องแรงแบบรู้จังหวะนะโอ้โห รู้คนซิ่ง โอ้โห ต้องซิ่งแบบรู้จังหวะคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับลุงบอกแถวนี้ลุงชินแล้ว <laughs> ซิ่งไหม ซิ่ง รองเท้าไม่ใส่เหมือนเดิมครับแม่ อ้าว โอ้ไฟเขียวครับ เฟวันเลย โอ้เบาลุงเบาเบา <laughs> โอ้เฮ้ยอัดไปเลยแยกเดิมครับโอ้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  โอ้ย ซิ่งจริง เออ โอ้ โอ้แรงจริงแรงจริง ไปแม่หลบหน่อยพี่มาโอ้ แรงจริง รถสี่เอา โอ้เกียร์สี่เหรอ เกียร์สี่เหรอ <laughs> เกียร์สี่ครับ โอ้โห วิ่งกันยาวๆวันนี้ แม่ โอ้ โอ้โห โอ้ โห โอ้ยแรงจริง ครับ ไม่โคไม่โค โอ้ ลุงบอกวันนี้มาขี่ยาวๆครับ โอ้ไปต่อครับ ไม่ยอมหยุดเทินนะอ๋อ ตั้งเกียร์ห้าแล้วนะ โอ้ โอ้ ลุงถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนอะไร กาอ๋อเส้นลำลูกกา โอ้โห ถนนเส้นลำลูกกาครับตอนนี้วิ่งอยู่เกียร์ 4ครับบอกเลยน้ำตาไหลพี่น้อง เหมือนขับมอไซค์เลยอ่ะ ยูเทิร์นครับ แม่ โอ้ เส้นลำลูกกา เส้นนี้เป็นเส้นของลำลูกกาโอ้โหวิ่งแบบน้ำตาไหลเหมือนขับมอเตอร์ไซค์เลยลุง <laughs> โอ้โหระบบเบรกไม่ต้องห่วงครับ เบรกนี่หัวทิ่มแน่นอน
ลื่นไปด้วย
เบรกลากล้อเลยนะลุงนะถ้าเหยียบหนักๆอ่ะ เอาไม่อยู่นะ ต้องเซียนหน่อยนะต้องรู้ใจรถครับอย่างนี้ทำมาได้3 ปีแล้วคันนี้ทำมาได้3 ปี เดี๋ยวจะไปเล่ารายละเอียดให้ฟังท้ายคลิปนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ อันนี้เป็นรถสร้างครับสร้างเอง ลูกชายสร้างเอง เอาซิ่งกันต่อพี่น้อง โอ้วิ่งดีจัด ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก 60-70 ครับประมาณนี้ 50-60 ประมาณนี้ครับ <laughs> เฮ้ยกระบะแซงได้ไงอันเนี้ย โอ้ โอ้ย ระยะเราก็ประมาณสัก 5-6 กิโลประมาณนี้ครับ โอ้สะพานครับ โอ้ยอด โอ้โห โคตรซิ่งอ่ะบอกเลย ถ้าถามว่าตำรวจจับไหมแถวนี้ก็คงไม่จับแล้วแหละเพราะว่าแถวนี้มีเยอะครับ แต่สวยๆแบบนี้น่าจะมีคันเดียวเลยแถวเนี้ย เฮ้ยลุง โอ้เรื่องเบรกไม่ต้องห่วงครับ โอ้ยช้าใช่ไหมไล่แซงเลยครับ เอ้ย ปีด โอ้ระวังครับ โอ้ลุงพาไปไหนต่อเนี่ย ฮะ ไปบ่อเหรอ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูบ่อปลาลุงครับ โอ้ย กลับบ้านนะครับกลับบ้าน เฮ้ยสาว อันนี้กล้วยลุงเหรอที่เขารับจากลุงมาเหรอ
ลูกสาวมาขาย
อ๋อ
ไม่ได้ขับรถสีขาวอ่ะ
อ๋อจะวางกล้วยขายตามตลาดด้วยเมื่อกี้ลุงบอกลูกสาวมาขายครับ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกัน เกี่ยวกับรถคันนี้นะครับก็ ใกล้ถึงบ้านแล้ว โอ้ <laughs> อย่างซิ่งเลยอะ โอ้โอ้ โอ้โหเรื่องเบรกไม่ต้องห่วงครับ เบรกดีมาก ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดกันเกี่ยวกับรถคันนี้สักนิดหนึ่งครับว่าเป็นยังไงไปยังไงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับถามกันเยอะแล้วก็ผมอาจจะได้บอกรายละเอียดไปยังไม่ครบนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกัน นี่เลยบ้านลุงเตี้ยใบกระท่อมใครอยากได้ติดต่อมาครับ ลุงเตี้ยลำลูกกาคลอง8อยากได้มาเลยมีเยอะแยะครับ มีให้หลายหลายเลยเยอะเลยแหละ โอ้ <laughs> ลงดีกว่า โอ้โห อย่างจ้าบอ่ะ
เป็นไง
นี่ดับเลยครับ
ดูผมดิ
เป็นไงล่ะ โอ้โห หน้าลอยกันไปเลยอ่ะ แต่ละคนอ่ะ
ใส่ได้ดิเอา
โอ้โห หมวกแทบหลุดจากหัวน่ะ โอ้
จริงนะ
ก็วิ่งดีอยู่นะ ก็เมื่อกี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก
80
70 80ประมาณนี้60 70 80ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่5นะ
นี่เกียร์สี่
ใส่5ไม่ได้อ่ะ ค่อยล้างเลยก่อน เป็นค่า นี่ถ่ายรูปกันเด้ค่อยล้าง
โอ้โห ล้างเลยครับนี
ล้างเลย่อ่ะเนี่ยรักรถมากเลย
ถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยล้างมันเป็นคราบ
ถ่ายมาแล้วร้องเลี้ยว
ล้างเลยลุงไม่เป็นไร
ลอยน้ำมาก็เป็นคราบอีก
ลุยน้ำมา นี่เลยครับโอ้
ลุงบอกว่าไม่เคยเอาไปลุยน้ำนะมีแต่วันนี้แหละ พาลุยน้ำ
บอกมา
ครับ
นี่ ไปบ่อมาเมื่อกี้ก็ล้างเลย
สุดปะล่ะ
นี่ โอ้โห สุดจัด
ถอดสดอะพี่หรือว่าอัดวิว
อัดวิดีโอ
เอาแล้วไปตัดอีกทีนึง
ผมไม่มีตัดนะผมถ่ายถึงปุ๊บผมก็ลงเลย
ช่องอะไรอันนี้
นี่ครับ
X ดัมซิ่งครับ
เอ็ดดัมซิ่ง
X X
โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ที่ถามมากันเยอะว่า
นั่นใน
ทำหมดเท่าไหร่ซื้อที่ไหน คันนี้ทำเองนะครับ คันนี้ทำเอง คันนี้ทำเอง ก็รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จก็มีอยู่ 200,000นะลุงนะ คันนี้ทำเบ็ดเสร็จก็มี 200,000ครับ
นี่ลุงล้างเลยครับ
มี 200,000ครับ
บอกว่ามันจะเป็นคราบใช่ไหม
ที่ลุงพาขี่ปุ๊บเอามาล้างเลยครับ
แต่มันจะไม่หลอก ไปบอกลงน้ำไง
ถ้าเปื้อนหน่อยไม่ได้ฝนตกแกไม่พาขี่เลยนะ
เนี่ยคันเนี้ยลุงบอกว่า เมื่อวานเนี่ยลุงขับไปอยุธยามาคันเนี้ย
โอ้ยยุดยาแค่นี้เอง
ฝน ยุดยาแค่นี้เอง
ลุงบอกแค่นี้แค่ปากซอย
ฝนตกแกไม่ขับ อันนี้ทำเองรถคันนี้สร้างเองนะครับ ก็จะหมดอยู่ที่ประมาณมี200,000นะครับ
อันนี้มันทำไมมีสองปั๊มอ่ะพี่
แล้ว
ไงพี่
พี่เขา
ผมถอดออก
ถามว่ารับทำไหม
น้ำมันเหมือนรถใหญ่อ่ะ
พี่รับทำไหมไม่รับทำเหรอ ไม่รับทำครับพี่เขาบอกไม่รับทำอันนี้เขาสร้างไว้ใช้เองไว้ขับเล่นนะ ทำไว้ขับเล่นครับทำไว้ขับเที่ยวน้ำตกบ้างโอ้ย ทำไว้ขับเที่ยวน้ำตกบ้างเล่นสงกรานต์เผื่อมีอย่างนี้นะครับขับเล่นกับพวกกันก็เลยสร้างรถคันนี้ขึ้นมานะครับไม่ได้ทำขายนะครับ ไม่ได้ทำขาย
สุดจริงครับผม
ไม่ได้สั่งไม่ได้รับทำ
หน้าผม ไปแบบอ๋อเลย
แล้วก็ไม่ขายด้วย ลุงบอกมีคนให้เท่าไหร่คันนี้ไปทำบุญอยู่วัดอ่ะ
400,000
3-4 แสนแล้วเหรอ ไม่ขาย
ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงก็ไม่รู้นะ
พูด
แต่ลุงไม่ขายครับ
แต่ก็ไม่ขาย ผมขอซื้อแกก็ไม่ขาย ผมขอซื้อคันเก่าแกก็ไม่ขาย ลุงบอกเอาไว้ใช้อย่างเดียวเลย ดูแกล้างแล้วแกก็เช็ดเลย <laughs> สุดเวลา นี่ ผมว่าลุงกันรักรถกว่าลูกชายอีกนี่ โอ้
กี่ไง
เมียหาง่ายรถอีกไง
ฮะ
เมียหาง่ายรถอีกไง
เมียหาง่ายกว่ารถอีก มีแบบนี้เลยลุง ก็ลุงบอกเมียนี่หาง่ายกว่ารถอีกครับ
มีตังค์ตรงไหนก็มีได้พูดถึงเนี่ย
ใช่ไหม ขอแค่มีตังค์มีเมียตรงไหนก็ได้ใช่ไหมลุง
ขอให้มีตังค์อยู่นั่นแหละ
แต่รถนี่ไม่ได้มีง่ายๆนะลุงใช่ไหม อันนี้พี่สร้างขึ้นนานไหมเสร็จไหม
โอ้ย4-5 เดือนนะพี่
เป็นปีอะมั้ง
ทำ ทำบ้างไม่ทำบ้างนี่ทำมา 2 ปี3
อ๋อ
ปีแล้วนะเนี่ยจอดไว้เนี่ย นานแล้ว
อันนี้คือตั้งแต่เริ่มทำจนเสร็จก็ใช้เวลาประมาณสัก
4-5 เดือนนะพี่เพราะทำบ้างไม่ทำบ้าง
4-5 เดือนก็คือ เอาเวลาว่างเราเนาะ
เออใช่
เอาเวลาว่างมาทำครับอู้ใช้เวลาไม่ใช่น้อยแต่ถ้าสมมติว่าเราตั้งหน้าตั้งตาทำจริงๆเดือนหนึ่งเสร็จไหม
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จครับแต่เลสไม่เหมือนเหล็กเหล็กมันยังไงเหล็กมันสีมันกบไงแต่เลสไม่ได้เห็นหมด เห็นทุกรอยเชื่อม
โอ้นี่ถ้าเราทำจริงๆเดือนหนึ่งไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
เพราะว่าต้องเชื่อมแล้วก็ขัดใช่ไหม
ใช่มันเป็นซื้อคานมามันเป็นด้านนะไม่มีเงานะมานั่งขัดอีกนะ
อ๋อมันไม่ได้เงามาอย่างนี้เหรอพี่
ใช่
เงาเนี่ยด้านหมด
ด้านหมดมาขัดเอาครับ
อ๋อผมนึกว่าซื้อมาเป็นเงาเงาแบบนี้เลย
ไม่
เงาของบางเงาของหนาด้าน
อันนี้มันหนา3 มิลไงพี่
อ๋อ ถ้า ไอตัวเงาเงามันจะเป็นพวกเลสบางใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่อันที่หนาเรามาใช้นี่มันเป็นเลสหนาก็คือมันจะไม่เงา
ใช่ สั่งเอาต้องสั่ง
โอ้กว่าจะมาขัดให้มันเงาทุกเส้นน่ะ
ใช่
เนี่ยฉากเนี่ยเห็นป่ะจะเอามาให้เงาเนี่ยเป็นฉากนะเนี่ยมาประกบ
อ๋ออันนี้เราใช้เหล็กเลสฉากเอามาประกบทำ
ตกเชื่อมแล้วขัดเงาอะ
เพราะว่าเลสนี่อย่างรอยเชื่อมนี้เราเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาขัดเงาใช่ไหม
จะขัดจะไม่ขัดก็ได้แล้วแต่เราอะมันเห็นรอยเชื่อมไงพวกพี่จะเลดอ่ะ
อ่า
เนี่ยแบบเนี้ยพี่เห็นนะมันเห็นรอยเชื่อมมันเลย
อืม
เห็นนะ
นี่ครับ ก็ต้องเชื่อมให้สวยอะนะเพราะว่ามันเป็น
ใช่เพราะมันเห็นหมดเนี่ยมันไม่เหมือนสี
มันเห็นหมด แต่จะมาดีไซน์พวกเจาะรูนี้เราเจาะเองไหมพี่
เจาะเอง
รูนี้เจาะเองนะครับรูนี้เจาะเอง ออกแบบเองเลยพวกอะไรพวกเพิ่มเติมมาเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นพวก
เนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
มันแตกแล้วพี่
ขาดจงออกปากบ่อย
เนี่ยอย่างขาเหยียบขาอะไรเงี้ยพี่เขาก็ใช้สแตนเลสหมดเลยอันนี้ทนทานแน่นอนยันลูกบวชครับผมบอกเลยยันลูกยันหลานอ่ะ
มันดึงกันไง
ตายแล้วเกิดมายังไม่หายยังอยู่เลย
เหลนหลน
ลุงบอกตายแล้วเกิดใหม่กลับมาอีกทีชาติหนึ่งรถยังอยู่ครับ
อยู่ยาวอยู่ที่เดิมเลย
โอ้ถามเรื่องสนิมไม่ต้องห่วงครับ ไม่ได้กินหรอก <laughs> โอ้
อู้แต่ลุงขับโหดจริงนะ
มันเลยอ่ะ ก็ได้รายละเอียดคร่าวๆแล้วนะครับว่าไม่รับทำ ไม่ขายด้วย งบที่ทำหมดไปก็200,000 กว่าบาท
ได้ทำคลิปจบก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปสัมภาษณ์มั่งสัมภาษณ์พี่เขานะ
ถามเลย
ถ่ายจบก่อน
นะครับโอเค
เดี๋ยวทำกัน
เครื่องนี้ก็มีทำ อะไรพี่ หัวฉีด
แคมวาล์วฉีดปั๊มเหมือนทั่วไปอะดิที่เขาทำแข่งกัน
แคมวาล์วหัวฉีดปั๊ม
เล่
มูเล่ ก็ประมาณนี้ครับโอเค วันนี้ต้องขอบคุณลุงมากๆเลยลุงเตี้ยคลอง8ต้องการใบกระท่อมต้องการกล้วยเข้ามาเลยครับใครไม่รู้จักลุงเตี้ยแวะถามได้เลยคลอง8บินมอไซค์หน้าปากซอยถามได้เลย <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ